นางพัฒนาล่าหา ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองหิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1 เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2505 ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาป.7 โรงเรียนบ้านโกธาเภสัชวนิชวิทยาคาร อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา มศ. 5 โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูเลย ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2529 ตำแหน่งอาจารย์ 1 อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองหิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขอนแก่นเขต 1 อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น รวมอายุราชการ 37 ปี ประวัติการรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ได้รับเหรียญรจพ.เหรียญจักรพรรดิมาราชั้นสูงสุด นางคนึงนิต กิจจาวิเศษ ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1 เกิดเมื่อวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาป.7 โรงเรียนสนามบิน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา มศ. 5 โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาสารคาม หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2528 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านหนองคอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1 รวมอายุราชการ 38 ปี ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีตียาภรณ์ช้างเผือก นางประหยัดพลโยธา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านศิลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1 เกิดเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านกุดกว้าง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา มศ 5 โรงเรียนหนองเรือวิทยา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูเลย ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาจิตวิทยาและแนะแนว ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2537 ตำแหน่งอาจารย์1 โรงเรียนบ้านวังโรงน้อย สำนักงานประถมศึกษา อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ3วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านศิลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1รวมอายุราชการ 28 ปี ประวัติการรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญจักรพรรดิมารา นายสุเทพจันมะโฮง ตำแหน่งช่างปูน โรงเรียนบ้านหนองหิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2505 ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านดอนธาตุไตยางราชอุปถัมภ์จังหวัดขอนแก่น มศ3ที่โรงเรียนสตรีสงเคราะห์นิยมจังหวัดขอนแก่น มศ5ที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนจังหวัดขอนแก่น สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา ที่วิทยาลัยครูสกลนคร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่สถาบันราชภัฏเลย ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2533 ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนบ้านโคกนางงามปาเชียม ตำบลสำราญ จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งช่างปูนระดับ 4 ที่โรงเรียนหนองหิน ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น รวมอายุราชการ 33 ปี
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครู รุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู นอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
ตลอดระยะเวลา 38 ปี ในการปฏิบัติหน้าที่ครู อาชีพที่ทรงคุณค่า อาชีพที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติ ดิฉันมีความภาคภูมิใจ แม้ในบางก้าวเดินต้องประสบกับปัญหาและอุปสรรค แต่ก็ก้าวผ่านมาด้วยดี จนเข้าสู่เส้นชัยในวันนี้ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ เพื่อนครู โรงเรียนในอดีตและโรงเรียนปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนบ้านหนองหิน ซึ่งถือเป็นสถานีสุดท้ายบนเส้นทางเดินถนนสายที่ 61 ของดิฉัน ดิฉันขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการรัฐภูมิอินทรมณี รองวาทินีชูคันหอม เพื่อนครู และลูกๆครูทุกท่าน ที่ให้การดูแลช่วยเหลือดิฉันด้วยดีตลอดมาด้วยความจริงใจ ดิฉันขอจารึกสิ่งดีๆนี้ไว้ในดวงใจตลอดไป ด้วยรักและผูกพัน ลาทีไม่ใช่ลาก่อนค่ะ
เปลวเทียนดวงน้อยคอยส่องแสง แม้โดนแรงลมพัดสะบัดผ่าน ยังสอดส่องเปล่งแสงเป็นแรงทาน ยอมเผาผลาญตนเองมิเกรงลม น้ำตาเทียนรินหยดรดราดร่าง เพียงหวังสร้างเด็กไทยให้ก้าวหน้า ถึงน้ำตาเทียนอาบรดหยดน้ำตา ภูมิใจว่าเด็กไทยไม่มืดมน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัฒนาล่าหา คุณครูคศ3ซึ่งบรรจุราชการครั้งแรกที่โรงเรียนจตุรคามพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเวลา 3 ปี จึงขอย้ายกลับคืนภูมิลำเนาจังหวัดขอนแก่น โดยมาบรรจุแต่งตั้งที่โรงเรียนหนองแวงเรือประชาศึกษา ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดกลาง และมาสร้างผลงานมาสอนในระดับชั้นปฐมวัย 15 ปี ต่อจากนั้นก็มาสอนต่อในระดับป.2 ป.3 โดยสร้างผลงานการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ จึงได้รางวัลประสบความสำเร็จในรางวัลครูเกียรติยศระดับประเทศ และก็สอนชั้นป .4 ป .5 ป .6 โดยสร้างผลงานครูคศ3ทำผลงานกพอ ในยุคแรกที่ผ่านกระทรวงก่อนที่จะเป็นครูคศ3เชิงประจักษ์ ก็รู้สึกภูมิใจมากในการที่ได้เกิดมาเป็นลูกคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นชาวนา แต่สามารถที่จะส่งเสียให้ตัวดิฉันได้เป็นคุณครู ในงานที่ดิฉันชอบและถนัด และอยากจะเป็นมาตั้งแต่เล็กๆ โดยตั้งแต่ก่อนนี้ ดิฉันใช้การสอนเด็กๆในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นเพื่อนกันโดยใช้กระดิใช้พื้นดินนะคะชาวบ้านแถวนั้นก็จะเรียกว่าครูจุ๋มครูจุ๋มอีนางน้อยนี่แหละ แต่ว่าเรียกว่าครูจุ๋มเพราะว่าเราชอบเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราตัวดิฉันอยากเป็นครูและในที่สุดดิฉันก็ได้เป็นครูและประสบผลสำเร็จในการเป็นครูในรางวัลระดับชาติ 4-5 รางวัลนะคะ และปัจจุบันนี้ก็มาทำการสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองหิน แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่กับคณะผู้บริหารคณะครูนักเรียนที่น่ารักชาวบ้านชุมชน เป็นเวลา 5 ปีนะคะ แล้วก็จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ในเดือนกันยายนก็จะเกษียณอายุราชการดิฉันรู้สึกมีความเป็นเกียรติแล้วก็รักและผูกพันโรงเรียนและชุมชนนี้มาก และก่อนที่จะเกษียณอายุราชการไป ดิฉันก็อยากจะขอฝากแก่คุณครูบุคลากรแม่พิมพ์ของชาติ ซึ่งจะมาสืบสานงานการเป็นแม่พิมพ์ต่อไปว่าการที่เราเป็นแม่พิมพ์เราจะทำยังไงจะทำให้เป็นพิมพ์ที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีที่จะสามารถเป็นพิมพ์ที่ทำให้ลูกพิมพ์ออกมาได้งดงามดีงาม เพื่อช่วยกันพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประหยัดพลโยธา บรรจุรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านวังลงน้อย อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะคะ และย้ายมาที่โรงเรียนบ้านศิลาเมื่อปี 2554 จนถึงปัจจุบันนะคะ เกษียณที่โรงเรียนบ้านศิลา มีรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นครูนะคะ ตลอดระยะเวลารับราชการทุ่มเททุกอย่างให้ศิษย์ทำทุกอย่างเพื่อเด็กจะได้อ่านออกเขียนได้นะคะ ฝากถึงน้องๆที่รับราชการอยู่ จงสู้ต่อไปนะคะ วันนี้รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาถิ่นเดิมนะคะ สมัยที่เรียนวิทยาลัยครูเลยนะคะ แล้วก็ฝึกสอนที่อำเภอเชียงคานนี่แหละค่ะ รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาถิ่นเก่านะคะ วันนี้รู้สึกภูมิใจและดีใจที่อยู่ได้ถึงจนเกษียณนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้บริหารและน้องๆที่จัดงานเกษียณให้พี่วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุดารัตน์ศรีรุ่งเรือง เกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2507 บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2532 ที่โรงเรียนบ้านนาระยะพัฒนากิ่งภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ ในตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนบ้านหนองกรุงวิทยาคาร ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น หลักในการทำงานที่ยึดถือมาตลอดระยะเวลา 34 ปี 4 เดือนที่จะเกษียณตัวเองนี้นะคะ ก็คือทำงานด้วยใจ ทำด้วยความมุ่งมั่น จริงใจ จริงจัง ผลพอได้ก็คือความสำเร็จค่ะ ความภาคภูมิใจที่รับราชการครูมาในครั้งนี้ หรือในชีวิตการรับราชการครูนี้นะคะ ก็คือครูคือผู้ให้ ครูคือผู้สร้าง สร้างลูกศิษย์ให้เป็นคนดี คนเก่ง เป็นพลเมืองดีที่ดีของประเทศชาติ เหตุผลที่หลายๆท่านได้ถามว่าทำไมต้องเกษียณอายุราชการก่อนที่จะเกษียณในปี 67 เหตุผลก็คือมีอยู่ 3 ข้อ ก็คือความพอเพียง เพียงพอหรือพอเพียงนั่นเองนะคะ เพียงพอกับการทำหน้าที่การเป็นครู ปล่อยควรจะส่งไม้ต่อให้กับลูกๆน้องๆที่จะมาเป็นครูที่เป็นครูมืออาชีพ ให้เขาได้ทำงานต่อเรามันอายุก็พลังในการทำงานก็ถดถอย อันนี้คือสิ่งข้อที่1นะคะ เพียงพอกับรายได้ที่เราพออยู่พอกินนะคะ เราจะทำอะไรในสิ่งที่เราต้องการในความสุขที่เราจะดำเนินการต่อจากนี้ไป เราก็มีเวลาที่จะทำถ้าเราเกษียณหรืออายุมากขึ้น สิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรารักที่เราอยากทำในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เราก็คงทำไม่ไหว ข้อที่3ก็คือขอพอกับบทบาทหน้าที่หรือหัวโขนที่เราได้สวมบทบาทอยู่ตรงนั้น การที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาในการทำหน้าที่ก็น่าจะเพียงพอปล่อยให้น้องๆรุ่นต่อไปเขาได้มาอยู่ในตำแหน่งนี้พัฒนาลูกศิษย์ลูกหาเราต่อไป อันนี้คือสิ่งที่ปรารถนาที่ทำไมต้องเกษียณก่อนอายุราชการนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารกลุ่มศิลาทุกท่านที่ท่านทุกท่านให้ความสำคัญในงานเกษียณในการจัดงานเกษียณทุกปีที่ผ่านมาพร้อมกับปีนี้ พวกเราก็จะจารึกแล้วก็เก็บไว้ในความทรงจำสิ่งดีๆที่ท่านได้มอบให้แล้วก็มอบความรักความผูกพันที่ดีให้กับพวกเราตลอดไปค่ะที่จะลืมเสียไม่ได้ก็คือ ก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการภัทราพรประชานันท์ที่เป็นผู้บังคับบัญชาที่น่ารัก ให้เกียรติและเคารพแม่แว่นมาตลอด แล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันเป็นคู่หูแม่ลูกลุยงานร่วมกันมาโดยตลอด แล้วก็ ให้ความรักความเมตตาความอบอุ่นสำหรับแม่แว่นตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกัน2 ปี ก็ขอบคุณท่าน อีกครั้งหนึ่งและก็ขอบคุณน้องๆลูกๆโรงเรียนบ้านหนองกุงวิทยาคารทุกคน ที่ให้ความรักความเคารพแม่และทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ขอบคุณอีกครั้งนะคะก็ ขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะ
นะครับเดี๋ยวฟังสัญญาณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ เอาใหม่นะคะ
5 4 3 2 action ครับ
ครับสวัสดีครับผมนายสุเทพจันทร์มะฮง บรรจุ ทำงานเป็นนักการภารโรงครั้งแรกอยู่โรงเรียนบ้านโคกนางามป่าเสียมตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบัน ทำงานอยู่โรงเรียนบ้านหนองหินตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในตำแหน่ง ช่างปูนซี การทำงานของผมมาประมาณ33 ปี ภูมิใจในการ เป็นนักการภารโรงหรือช่างปูนซี มีความ มุ่งมานะในการเฮ็ดงาน และ ทำงานแบบสบายบ่ต้องกังวลหยัง แล้วก็น้องนุ่งที่ สิมาเป็นนักการภารโรงนี่ ก็ต้อง ทำงานแบบสบายทำใจให้ดี บ่ต้องไปคิดคติต่อผู้นั้นผู้นี้ หน้าที่ของเฮาคือทำงานบริการ ให้กับ สถานศึกษา ครับผม ผมขอขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่าน และ ขอ ขอบคุณที่ ให้ความร่วมมือในตัวกับผม ถึงแม้กับผมที่เกษียณไปแล้วมีการมีงานหยัง กะไปหามาหาสู่ผมได้ครับคือนายสุเทพจันทร์มะฮง ปัจจุบัน อยู่บ้านเลขที่70หมู่6ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ มีการมีงานกะแวะหาถามข่าว ผม ก็ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับ